ມື້ນີ້เฮาสิพามาย่างตลาดเชท่ามวก อยู่แถวหมู่บ้านของซิมเองนะ ດຽວพาเข้าไปเบิ่งข้างใน แคมทางก็สิเป็นประมาณนี้ <laughs> ทุกอย่างก็คือนำเข้ามาจากประเทศไทยส่วนหลายเนาะ ข้างในก็สิเป็นประมาณนี้ แต่กี้นะยังบ่กว้างปานนี้ แต่อันนี้เขาขยายขึ้นเรื่อยๆ ก็สิมีบ่อนจอดรถ ไคแน่ ตอนนี้เวลามันยังเช้าอยู่ มันก็เลยค่อนข้างมืด ข้างในก็สิเป็นประมาณนี้ อยู่บ้านของซิมนั้นยังอยู่ติดภูเขา ตลาดก็สิเป็นประมาณนี้นะทุกคน ส่วนหลายแล้วอยู่แขวงสะหวันนะเขต ตลาดก็สิเป็นประมาณนี้ ແມ່ຄືຍັງບໍ່ມາຈັກເທື່ອ. ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ມີຄົນເປີດ ເພາະວ່າແມ່ພາມາແຕ່ເຊົ້າ. ນີ້ເວລາ 7 ໂມງເຄິ່ງ. ແຕ່ກີ້ຕະຫຼາດຊິໃຫຍ່ກວ່ານີ້ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເປັນ ເຂົາສ້າງຂຶ້ນມາໃໝ່ ຕະຫຼາດເກົ່ານັ້ນໄຟໄໝ້ໄປແລ້ວເນາະ ກໍເລີຍສ້າງຂຶ້ນມາໃໝ່. ດຽວພາມາເລາະ ກໍຂ້າງໃນນີ້ນີ້. ແມ່ຄືຍັງ อันนี้น่าสินำเข้ามาจากไทย เพราะว่าอันนี้เป็นคนเวียดได้ขาย ร้านก็จะขายประมาณนี้นะทุกคน <laughs> อันนี้จะเป็นกุ้งนะ ถุงเท่าใดละ ถุงเท่าใด อันนี้ก็คือกุ้งเต้นนะทุกคน แต่ว่ามันใหญ่แล้วเนาะ ก็เลยอาจจะขายประมาณนี้ อันนี้ไข่มดแดงและหน่อไม้ มีนก คนขายน่าฮักเลยอันนี้ ปลาดุกนาบ่
ปลาดุกนา
เออ มันจะเป็นปลาอันนี้ อันนี้ 20,000 บ่นี่ ขอบใจ ยังบ่เอา เบิ่งก่อน
ปลาในน้ำ 10,000 นะ
ปลาอีหยังแม่
นี่ค่ะ ปลาแป้ง ปลาใส่มอง
ใส่มองบ่ เออ บ่
เดียวนะ ปลาบ่หลายๆ
อันนี้บ่ได้เลี้ยงหรือว่าป้าเลี้ยง
บ่ได้เลี้ยง ปลาห้วยสะโพกนี่
เออ
ปลาตัวใหญ่ได้เท่าไหร่ ปลาตัวใหญ่ค่ะ สาม
ปลาสดๆ หรือคือบ่ได้เลี้ยงเลยนะ
จักโลนะคะ 7 โลปลาย
ขอบใจแม่ ขายโตเท่าไหร่นะ
นี่ค่ะ โต 50 นะ
โอ้
ยังเป็นนะ
50,000 กีบเนาะ โตหนึ่งนะทุกคน
ยังเป็นอยู่ งามๆ ยังเป็นหมดเลย บ่ทันได้ตายจักโตนี่ เออ ตัวนี้ยัง
ขอบใจ ตอนเช้าสิมีปลาหลายเนาะทุกคน เพราะว่าเขาไปใส่มองกลางคืน ตอนเช้าเขาก็สิเอาปลามาขาย ส่วนตอนแลงนะสิมีเป็นหน่อไม้หลาย
ซื้อผัก ซื้อมีเท่านั้นลูก
ซื้อผักบ่ ฝั่งพุ่นตอนแลงฝั่งพุ่นสิมีตลาด แต่ว่าอันนี้ตอนเช้า จะยังบ่ค่อยมีตลาดปานใด อยากได้เห็ดแต่ว่า ซื้อผักสลัดกันนะ มันไม่ได้ไปไหม
มัด2,000สามมัดเอ็ด5,000บ่
เออโอ้แต่ก็หลายอยู่เด้ เอา5,000ก็เอา ผักปลอดสารพิษเด้ แต่เอ็ดใบใหญ่ๆแม่ หน่อย
เอ็ดบาน
มันไม่เลยปะ
2,000
เออ
อ่ะเอา4,000 มีชมยางบ่ ยางน้อยเลย ซื้อน้ำตาไม่ได้บ่ อ่ะใส่กระตา ยางน้อยยังมันหัก
นี่มัดเท่าไรแม่
4 มัด 5,000 4 มัด 5,000
มัดหนึงอยากได้มัดหนึง
2,000
เออแม่ ผักเสริมอันนี้ขายได้ไหมแม่ 2,000ขายบ่ 2,000 2,000 กีบนะทุกคน ตลาดก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็สิเมือแล้วเนาะ จบการย่างตลาดแต่เพียงเท่านี้
แต่ตี
นิบก็สิบ่ทันได้ดอก
<laughs>
ไม่ยังเราไหมก็ไหม
เต้นแจงเถอะ
นี่คือกระตาใส่เครื่องเฮานะ